ครับท่านผู้ชมวงนี้เต็มๆเลย โอ้ยได้ทั้งปลากระสากนี่ปลากระสากเยอะนี่ได้ปลากระบอกกระบอกได้นะห้าหกตัว หกตัว แล้วก็มีปลาสลิดใหญ่ด้วย นี่ท่านผู้ชมสิ่งที่ชอบที่สุดเลยนี่ปลาสากน่าจะสักยี่สิบกว่าตัวยี่สิบยี่สิบตัวนี้ไม่ขาดยี่สิบตัวนี้กว่าเนี่ยปลาสากรุ่นนี้ โดนก้อนเลยโดนก้อนในสากเลย เดี๋ยวผมค่อยๆนั่นให้ดูตอนปลดแล้วเดี๋ยวค่อยนั่นให้ดูโอเคครับวงนี้มันโอ้ ฟุกเลย ทะเลเมตตาเลยคันนี้ ฟุกเลยฟุกเลย โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนน่าจะวางงัวด้วยมีงัวมากินน้ำไม่ยอมขึ้นจะวางเอางัวไปขายนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ก็อีกวันลงมาดูทะเลน้ำแห้งแห้งแห้งเยอะน้ำเริ่มเริ่มจะลงอ่ะ เพราะว่าดูคลื่นเงียบดีอ่ะ แต่ว่าปลาน่ะไม่รู้จะมีปลาเข้าหรือเปล่าเพราะว่ามันดูมันเงียบเงียบ แต่ก็ลองดูครับลองดูสักสองสามวง เพราะว่าน้ำลงแห้งเต็มที่ก็เที่ยงเลยตอนนี้แต่ว่านี่ช่วงนี้กำลังลงอยู่ก็เดี๋ยวก็ลองลองดูก่อนสักวงว่าจะมีปลาอะไรมั่ง เพราะว่าช่วงนี้น้ำจะใสด้วย โอเคครับไปติดตามมาดูครับ มาท่านผู้ชมวงแรกครับ <laughs> น้ำ น้ำมันนั่นเกิน น้ำยังเชี่ยวอยู่น้ำกำลังลงอยู่โอเคครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีเชื้อปลาอะไรมั้ง ครับท่านผู้ชมก็เป็นลูกปลาหลายอย่างครับ เป็นปลารวมๆปลารวมมีปลาจวดปลา สีเสียดใหญ่ ก็มีลูกปลากระบอก ปลาแมวแล้วก็มีปลาสามแก้ว แล้วก็เนี่ยปลากระบอกมีมั่งแล้วก็ปลาเล็กปลาอย่างอื่นนะมีเยอะ ก็รวมๆกัน เป็นปลาหลายอย่างครับ ปลาจวดก็เยอะ โอเคครับเดี๋ยวสาวอวนก่อน เพราะยังวางไม่ไม่ไม่เข้าที่ยังไม่ถูกจังหวะ โอเคครับ มาครับชมวงที่สอง <laughs> ดูดิว่าจะมีปลาอะไรอีกจะเป็นปลาเล็กหรือปลาปลาใหญ่ เมื่อกี้ปลาเล็กเยอะ ครับท่านผู้ชมวงที่สองก็เป็นลูกปลาเหมือนเดิมเป็นลูกปลากระจวดกระจวดเยอะ เป็นปลากระจวดก็เป็นปลาแมวโอ้ยปลายังไม่ดีครับมันเป็นปลาเล็กเกินปลาเล็กเยอะเป็นปลาแมวด้วย ก็ ยัง ยังทำอะไรไม่ได้ตัวมันเล็กเกิน โอเคครับเดี๋ยวไป หาที่ใหม่อีกที อ่ะดูท่านผู้ชมวงที่สามแล้ว ตรงนี้ดูปลาจะ ไม่เท่าไหร่แค่ตักเลนด้วย <laughs> เป็นขี้เลนอย่างนี้ โอเคครับท่านผู้ชมไม่มีปลาอะไรแล้วเดี๋ยวไปหาที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ต้องรีบกลับบ้าน ได้ปลาเม็ดเป็นปลาเล็กๆนะปลาเล็กๆไม่เอาละปลาเล็กนะมีปลาจวด แล้วก็ปลาแมว อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเยอะ หลังแก้ว โอเคครับเดี๋ยวสาววน ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมย้ายหมายใหม่แล้ว วางน้ำใสหน่อยอย่างเงี้ย วางปลาวางปลาไม่ได้เดี๋ยววางงัวเลย งัวลองกินน้ำทะเล <laughs> เขาชอบเล่นน้ำทะเล ลองมากินด้วยมาชิม โอเคครับเดี๋ยวสาววงนี้ดู น้ำจะใสไปหน่อย เออบอกว่า เฮ้ยโอ้ นะ นะ เออ ปักพุงแหละโดนพุง โอ้โห รู้แหละตรงเนี้ยไปเยอะเลย ไปเชิดไปเชิด วางก็ น้ำตกไปคอย โอ้ยเรื่องของ เออผมมันเออเออเออเราตั้งดูยึดต้องต้องเอาป่าบอกนี่มันเขา เดี๋ยวป่าดู โอ้ โอ้โหตึ้งเนาะ โอ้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  ครับท่านผู้ชมวงนี้เต็มๆเลย โอ้ยได้ทั้งปลากระสากนี่ปลากระสากเยอะนี่ได้ปลากระบอกกระบอกได้นะห้าหกตัว หกตัว
สายี่สิบตัว
แล้วก็มีปลาสลิดใหญ่ด้วย นี่ท่านผู้ชมสิ่งที่ชอบที่สุดเลยนี่ปลาสากน่าจะสักยี่สิบกว่าตัวยี่สิบยี่สิบตัวนี้ไม่ขาดอ่ะยี่สิบตัวนี้กว่าเนี่ยปลาสากรุ่นนี้ โดนก้อนเลยโดนก้อนในสากเลย เดี๋ยวผมค่อยๆนั่นให้ดูตอนปลดแล้วเดี๋ยวค่อยนั่นให้ดูโอเคครับวงนี้มันโอ้ ฟุกเลย ทะเลเมตตาเลยคันนี้ ฟุกเลยฟุกเลย โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนนอกจะวางงัวด้วยมีงัวมากินน้ำนะไม่ยอมขึ้นจะวางเอางัวไปขายนี่ มาดูท่านผู้ชมวงที่สี่แล้วมาสองคนมันสาวยากหน่อยนี่ อ๋อขืนขืนนะหนัก น้ำมันลงน้ำมันลง ครับท่านผู้ชมโดนอีกแล้ว โดนน้ำดอกไม้มาสามสี่ตัว โดนหลังเขียวครับท่านผู้ชมหลังเขียวติดมาแล้ว หลังเขียวแล้วหลังเขียวมาแล้วนี่ นี่ครับน้ำดอกไม้เนี่ยแบบนี้น้ำดอกไม้ แบบนี้จะไม่มีก้างนะครับก้างก็จะไม่มีเนื้อล้วนๆนี่หลังเขียว โดนหลังเขียวแล้วปลากระบอกก็มีมั่งตัวเล็กๆ พอไอหาดทรายมันกว้างเกินดึงอวนมามันมันแปะมันแปะแปะทรายดึงมายากได้กระสากในตัวนึง โอเคครับเดี๋ยว สาอวนก่อน โอเคกำลังดีแบบนี้ ให้ดูช้าๆ หอบเลยหนักอวนอวนหนัก ต้องรีบเอาขึ้นนะไม่มันจะกลับกับทราย โอเคครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็เอาแค่นี้ครับเพราะว่าเกือบเที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยลมบ่ายเริ่มจะเป็นบ่ายแล้ว ก็ปลาก็ได้เยอะอยู่เดี๋ยวไปดูปลากันครับ นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้ปลาเนี่ยกระบอกตัวรุ่นนี้ก็ได้มาหกตัวแล้วก็นี่น้ำดอกไม้ตัวแบบนี้ไม่ก้างนะครับก้างก็ไม่มีตัวกลมๆสั้นๆป้อมๆถ้าแบบตัวยาวอะจะมีก้างไอ้นี้เนี่ย มันเหมือนกันไอ้นู่นตัวยาวแต่นี่ตัวเขาจะสั้นกลม และที่ได้เยอะที่สุดก็ปลาสากครับปลาสากปลาสาก เดี๋ยวท่านผู้ชมดูปลาสาก นี่ท่านผู้ชม เออแล้วก็ได้ประมาณสามสิบ สามสิบตัววันนี้ได้สามสิบตัว ก็เป็นมีเล็กนิดๆมั้งก็นี่ขนาดนี้ ได้มาสามสิบตัวแล้วก็มีปลาหลังเขียวหลังเขียวก็ได้มาสองสามโลได้ ได้สองสองโลได้สองโลได้แล้วก็เป็นพวกปลา สลิด ที่นี่เขาเรียกสลิดเกาะสลิดสลิดหิน อ่าสลิดหิน ก็ก็แกงได้ครับทอดก็อร่อยเนี่ยโดนหนักก้อยสะแล้วก็เป็นพวกสิกุลสิกุล สิกุลมีแข้งไก่แข้งไก่มั่งแล้วก็เป็นพวกไอ้ สิ สิกุลมีสิกุลก็หลายตัวอยู่แต่หลังเขียวก็ได้ติดที่หลังเนี่ย <coughs> แล้วก็กระบอกก็พอได้เก็บพอได้กิน ได้ปลาสากนี่ก็ได้เยอะหน่อยสามสิบตัวโอเคครับ ผมขี้เกียจเอามาตั้งให้ดูมันมันช้าเดี๋ยวต้องกลับบ้านด้วย ครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกันด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากๆครับที่ว่าเข้ามาติดตามและคนที่ว่ารับชมที่ไม่ได้ติดตามก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ว่า เดี๋ยวก็ ต้องรอให้ถึงหน้าปลาก่อนปลาจะดีกว่านี้ช่วงนี้มันน้ำมันอุ่นนะน้ำอุ่นมากเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ